สวัสดีครับ โอ้วันนี้ดีใจมากนะครับที่มีโอกาสมาเจอ พี่ๆน้องๆที่อยู่แวดวงวิศวกรและก็ ที่เกี่ยวข้อง อยากจะบอกอย่างนี้นะครับว่าที่นี่ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นการประกาศ ว่าคนไทยนั้นไม่ได้แพ้ใครในโลกจริงๆนะครับ ในต่างประเทศงานนิทรรศการแบบนี้ เกิดขึ้นเป็นปกติเกิดขึ้นบ่อยครั้ง ในสิงคโปร์นะครับงานแสดงเทคโนโลยี ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง งานเทคโนโลยีที่เกี่ยวเรื่องการบิน สวัสดีครับ ยังสวยไม่สาเลยนะพี่นะครับ ชมรุ่นพี่ออกงานเลยนะฮะ แต่บ้านเรานะครับ งานแบบนี้นานทีมีหน เราจะเห็นนะครับว่า หอประชุมอย่างไบเทคหรือเมืองทองเนี่ย คนที่จะสวัสดีครับอาจารย์ครับ วันนี้เจอคนระดับไอคอน นะครับ role model เยอะมากนะครับใครพลาดงานวันนี้นี่เสียดายเลย กำลังจะบอกนะครับว่าในประเทศไทยหอประชุมใหญ่อย่างนี้ จะเต็มก็ต่อเมื่อมีงานมอเตอร์โชว์ใช่ไหม คุณก็จะมาดูรถมาถ่ายรูปรถหรือไม่ก็มาถ่ายรูปพริตตี้สวยๆใช่ไหมฮะ หรือไม่ก็เป็นงานที่แบบบ้านและสวนมีอะไรสวยๆงามๆงานสัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆเราก็เห็นอยู่เท่านี้นะ แต่ในต่างประเทศไม่ใช่ครับ งานที่เกี่ยวความรู้ งานที่เกี่ยวเทคโนโลยีนั้น เต็มหอประชุมครับ ดังนั้นงานในวันนี้ ถือเป็นจุดเปลี่ยนของประเทศไทยนะ ในวันที่เราต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในประเทศเรา ดังนั้นผมจึงขอแสดงความยินดีกับผู้จัดจริงๆนะครับว่าจัดงานนี้ได้ยอดเยี่ยม แล้วก็หวังว่าจะมีงานแบบนี้ ในปีต่อๆไปและคนอื่นที่จะจัดงานลักษณะแบบนี้ อยากจะให้จัดนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ก็ขอให้อุดหนุนกันเยอะๆผมเองตั้งใจนะครับตั้งใจที่จะมาช่วยงานนี้ ตั้งใจที่จะมา support ผู้ที่ทำงานดีๆอย่างนี้ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็ ขอบคุณจริงๆ พี่เกชา พี่ชายผมแล้วก็เป็น role model ทางด้าน เอ็ม แอนด์ อี ของเมืองไทย ลองดูสิครับว่าชายคนหนึ่งซึ่งวันนี้ก็ เป็นคุณตาแล้วใช่ไหมครับ ยัง active ยังจะสร้างสิ่งอะไรใหม่ๆตาก็ยังปิ๊งปิ๊ง ว่านี่นะดรเอจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่เราจะดีกว่าสิงคโปร์เราจะยิ่งใหญ่กว่าสิงคโปร์เราจะเปลี่ยนเมืองของเราให้เป็น smart city ให้เป็นเมืองประหยัดพลังงาน ให้เป็นเมืองที่ได้รับการออกแบบให้กับคนทุกคน ผมประทับใจนะครับ แล้วก็ยินดีจริงๆที่งานวันนี้สำเร็จด้วยดี ผมเองมาในฐานะ คนที่อยากจะมาสนับสนุน อยากจะมาเป็นลมใต้ปีก สำหรับคนไทยที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง ในโลก เอาละครับผมก็จะมา เรียกว่า ชวนไปเที่ยวชวนไปเล่าเรื่องสนุกสนุก ให้ไม่เครียดในช่วงที่ ช่วงนี้เราเครียดกันเยอะนะฮะ อ๋อนี่ขึ้นมารูปนี้พอดีเลย ผมเพิ่งกลับจากสวิตเซอร์แลนด์ครับ รูปแบบนี้ท่านเชื่อไหมครับ ผมไม่ค่อยมีนะฮะ เพราะตลอดทั้งชีวิตผม ทำงาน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 ตลอดนะครับ เห็นเป้าหมายแล้ววิ่งชนเห็นอุปสรรคแล้ววิ่งชน บางครั้งเนี่ยผมลืมนึกไปว่าสิ่งที่ดีงามที่สุดในชีวิตเนี่ยก็คือ ครอบครัว ความรักความอบอุ่น แต่แล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมมีโอกาสเดินทางไปสวิตเซอร์แลนด์ ที่จริงแล้ว ก็ไม่ได้ไปเที่ยวหรอกครับ ผมทำนาฬิการุ่นพิเศษ เพื่อที่จะสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารซึ่งผมเป็นประธานมูลนิธิ ทางโรงงานนาฬิกาชั้นนำของสวิตเชิญไปดูโรงงานหลายโรงงาน ก็ถือพ่วงเอาลูกชายกับครอบครัวไปด้วย เราไปนั่งเล่นที่สวนสาธารณะครับง่ายๆจะเห็นนะครับ กินของสะดวกซื้อกินถั่วกินน้ำอะไร ไอ้น้ำแบบนี้เมืองไทยขวดละหลายตังค์นะครับที่นู่นราคาไม่แพง แล้วก็มีความสุขกันอยู่พ่อลูก ผมรู้สึกว่าชีวิตผมมันเต็ม ผมรู้สึกเอ้ย ให้สิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตเนี่ยเรามุ่งไปข้างหน้าเราทำหลายอย่าง สุดท้ายแล้วความสุขที่แท้จริงในชีวิตเราคืออะไร ผมรู้ทันทีเลยครับ ก็คือความรักความอบอุ่น ในครอบครัว แต่ตอนนั้นไม่พอนะครับทุกท่าน อยากจะบอกว่าที่สวิตเซอร์แลนด์ ไม่มีสายไฟฟ้า ห้อยระยงระยางทั้งที่เป็นเมืองเล็กๆอินเทอร์ลาเกน ถังขยะฝังอยู่ใต้ดิน มาถึงรถขยะมาก็ยกถังขยะที่อยู่ใต้ดิน เอาเก็บไปเอาถังใหม่ที่ล้างใส่กลับลงไป ระบบไฟฟ้าน้ำประปาดื่มได้ สนามหญ้าเขียวขจีอากาศบริสุทธิ์ เราอยากเห็นเมืองไทยเป็นอย่างนี้บ้างไหม เอาละครับผมกลับมาที่เมืองไทยสู่โลกความเป็น วันก่อน กลับมาปุ๊บเจอข่าววิศวกรเสียชีวิต เคนถล่มกลางเมือง ไม่ต้องพูดถึงว่าหน้าบ้านผมลาดกระบัง สะพานถล่มมีคนเสียชีวิต ของหล่นใส่ สะพานแถวบางกะปิคนตาย แต่ที่น่าตกใจครับหลายๆท่าน ผมลูกชายแล้วก็ภรรยาแพ้อากาศมากดูเสียงนี้ แพ้อากาศอย่างรุนแรงทุกคน แต่ก่อนเราเชื่อว่า เราอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราคุ้นชินกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ใช่ไหม สบายสบาย แต่ที่จริงแล้วร่างกายเราไม่ได้คุ้นชินด้วยนะครับ เมื่อท่านย้ายออกไปอยู่ในบ้านเมืองที่อากาศบริสุทธิ์มากๆเนี่ยสักหนึ่งสัปดาห์ ร่างกายท่านปรับตัวกับอากาศบริสุทธิ์นะ แต่แล้วท่านกลับมาอยู่ที่กรุงเทพ ร่างกายท่านต่อต้านทันทีเลย ต้องมาเจอแบบนี้ ภาพย้อนแย้งนะครับ ใสๆมีความสุข คิดว่าโลกทั้งใบอยู่ในครอบครัว เรารักลูกเราชีวิตเราเติมเต็มมีความสุข ชีวิตเราสมบูรณ์แล้ว แต่แล้ว ดังนั้น ความคิดของแต่ละคนที่บอกว่า เราขอมีครอบครัวที่มีความสุข เราอยู่กับครอบครัวเราทำหน้าที่ของเรา นั่นคือชีวิตที่สมบูรณ์ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ใช่ไหม เพราะยังไม่ทันออกนอกบ้านอากาศก็เป็นอย่างนี้แล้ว แสดงว่ามันมีอะไรนอกเหนือจากความรัก หรือความอบอุ่นในครอบครัวมันมีโลกทั้งใบที่อยู่กับเรา ถ้าเกิดเราไม่ดูแลเราไม่ทำอะไร ก็อย่าคิดว่า คนที่เรารักหรือตัวเราจะปลอดภัยใช่ไหม ซึ่งมันตรงกันครับ มหาบุรุษมหาตมะคานธีครับ ท่านบอกว่า ทุกคนเปลี่ยนแปลงโลกได้ แล้วทุกคนเกิดมา เพื่ออยู่อย่างมีคุณค่าอยู่อย่างมีความหมาย น้องๆรู้ไหมครับมหาตมะคานธี ชายร่างเล็ก แต่สามารถเอาชนะอาณาจักร ที่ยิ่งใหญ่อย่างอาณาจักร British Empire ทำให้คนอินเดียล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน และเป็นการสะท้อนว่า ชายคนหนึ่งนั้นเปลี่ยนแปลงโลกได้ทั้งใบ แล้วท่านได้พูดคำพูดนี้ครับ ว่าถ้าเกิดท่านอยากเห็นโลกเปลี่ยนเริ่มต้นที่ตัวท่าน ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ท่านคนเดียวก็สามารถเปลี่ยนโลกทั้งใบได้ แล้วท่านรู้ไหมครับสำหรับผมแล้ว ชีวิตของผมเปลี่ยนมาทั้งชีวิต ผมมองว่าชีวิตคือการเดินทางคือความท้าทาย และผมก็มีความสุข ในทุกช่วงเวลาของชีวิต ถ้าเกิดนับว่าครั้งไหนเป็นครั้งที่ชีวิตผมเปลี่ยน ที่จริงแล้ว ก็มีไม่ได้กี่ครั้งที่เปลี่ยนมากๆและครั้งหนึ่งในนั้นครับ ภาพนี้ สามสิบปีมาแล้วฮะผมเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะ ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ นั่นสุชัชวีวัยยี่สิบครับ ซึ่งวันนั้น ผมมีความมุ่งมั่นว่าผมอยากจะเป็นวิศวกรระดับโลก ผมทำโครงงานวิธีการออกรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกก่อนมี บี ที เอส ผมไปเฝ้าหน้าห้องผู้ว่ากฤษดาอรุณวงศ์สองสัปดาห์นะครับ ผมง้อ เลขาจนที่สุดผมก็ได้พบผู้ว่า และผมก็ยังไปพาคณบดีอาจารย์ที่ปรึกษาผมไปพบผู้ว่ากทมแล้วมอบ ผลงานวิธีการออกแบบผนังอุโมงค์ใต้ดินให้กับผู้ว่ากทม นั่นเป็นจุดเริ่มต้นครับ ทำให้ผมเดินเส้นทาง วิศวะทางด้านอุโมงค์แล้วก็ใต้ดินแล้วผมก็บอกกับท่านผู้ว่าว่า ผมอยากจะกลับมา สร้างรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรก แล้วผมก็ได้มาทำ แล้วก็มี ถือว่าเป็นหนึ่งในคนไทย ที่มีชื่ออยู่ ที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินหัวลำโพง รู้สึกว่าในชีวิตเราได้เติมเต็มความฝันของเราที่เราจะเป็นวิศวกร และผมดีใจทุกครั้งนะครับที่ผมเจอวิศวกรทั้งรุ่นพี่รุ่นใหญ่รุ่นเล็ก บอกผมว่า เราจะชนะสิงคโปร์ นี่เป็นครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ ทุกคนเติมเต็มให้กับชีวิตผม เพราะผมรักอาชีพวิศวกรที่สุดแต่แล้วพี่ๆครับ ไอ้ความเป็นวิศวกรของผมเนี่ย มันไม่ใช่ทำให้ผมเนี่ยต้องคิดว่าผมต้องอยู่ในวิชาชีพวิศวกรตลอดไป และอีกครั้งหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผมก็คือ ผมตั้งคณะแพทย์ จะมีวิศวกรสักกี่คนในโลกครับ ที่ตั้งคณะแพทยศาสตร์ ในโลกนะฮะ ผมก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์ แต่เป็นคณะแพทยศาสตร์ที่ ผมบังคับให้เด็ก ทุกคนต้องเรียนวิศวะครับ เราจะสร้างหมอซึ่งปีนี้ปีหกแล้วนะครับภูมิใจมากปีหน้า ท่านจะได้พบกับหมอลาดกระบังที่มาดูแลรักษาคนไข้ แต่หมอลาดกระบังต้องเรียนวิศวะ เรียนเทคโนโลยีเรียนศิลปะ ไม่ฉะนั้นแล้วเป็นหมอรักษาคนไข้แต่เราต้องซื้อเครื่องมือแพทย์ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์จากต่างประเทศ เราอาจจะสร้างโรงพยาบาลได้อาจจะทำเทคโนโลยีทางด้านไฟฟ้าเครื่องกลได้แต่ของแพงที่สุดในโรงพยาบาล ไม่ใช่ air conditioner นะครับไม่ใช่ระบบ chiller แต่เป็นเครื่องมือแพทย์ซึ่งเราทำไม่ได้เองเลย เพราะงั้นการก้าวกระโดดของชีวิตวิศวกรผมก็คือการสร้างคณะแพทย์ ที่เป็นทั้งแพทย์และเป็นวิศวกร แต่จุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นจากเครื่องมือนี้ครับ โควิดปี สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองศูนย์ คนตายทั้งโลกเลยครับ และประเทศไทยวันนั้นพยากรณ์ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรจะมีคนตายไม่ต่ำกว่า สามแสน คน ยังจำได้ไหมครับ เพราะว่าขาดเครื่องมือตัวนี้ครับ เครื่องช่วยหายใจ ผมริเริ่ม จะทำเครื่องช่วยหายใจขนาดเล็ก ระดมทุนคนละ ห้าพัน บาท เกิดอะไรขึ้นครับ ทัวร์ลงผมครับ บอกคนไทยทำไม่ได้ ใช้แล้วจะตาย ไม่มีนู่นไม่มีนี่ ไม่มีนู่นไม่มีนี่ ทัวร์ลงครับ แล้วรู้ไหมครับ เราพยายามทำต่อทำต่อ ในที่สุดเราสามารถทำเครื่องมือเครื่องช่วยหายใจขนาดเล็ก ใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรม เครื่องผลิตออกซิเจน ออกซิเจน high flow ช่วยชีวิตคน และวันนี้ภายใต้การสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เราบริจาคไปมากกว่า สามพัน ชิ้น มากกว่า สี่ร้อย โรงพยาบาล ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศ แต่นี่ไม่ได้ใจไฮไฮไลท์นะครับ เพราะระหว่างที่เราทำเครื่องช่วยหายใจเครื่องนี้ ระดมทุน มีอีก สิบ กว่าทีม ในประเทศไทย ซึ่งทำเครื่องช่วยหายใจพร้อมๆกับเรา เก่งกว่าเรา มีความพร้อมมากกว่าเรา แต่หลังจากที่ทัวร์ลงเรา ว่าคนไทยทำไม่ได้หรอก ใช้แล้วจะตาย อีกสิบกว่าทีม ที่เก่งกว่าเรา เป็นเจ้าของโรงงาน มีความรู้มากกว่าเรา broken heart หัวใจสลาย แล้วก็บอกว่าเราจะทำความดี ทำไมทัวร์ต้องมาลงด้วย ทำไมต้องไม่มาเชื่อคนไทยด้วย เลิกทำ ทุกท่านที่เคารพครับ วันนั้น ถ้าคนไทย ให้กำลังใจคนไทยด้วยกัน สนับสนุนคนไทยด้วยกัน วันนี้จะมีอีกมากกว่า สิบ ทีม ที่ทำเครื่องมือแพทย์ เปลี่ยนแปลงประเทศไทย แต่แล้วมีแต่เรา เพราะงั้นในชีวิตผม ผมเห็นคนตั้งใจจะทำอะไร ยากแค่ไหน ถ้าเกิดมีความมุ่งมั่น มีอะไรให้ผมช่วย ผมจะช่วยเกินร้อย เพราะว่าทั้งชีวิตผมต่อสู้กับคำว่า ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้มาทั้งชีวิต และผมก็บอกตัวเองว่า พูดมาไม่ได้ ผมจะทำให้ได้ให้ดู และแล้วหลังจากที่เราทำสำเร็จ ด้วยการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนเนี่ย ทำให้ผมคิดโครงการที่ใหญ่กว่า ผมจะสร้างโรงพยาบาล ทุกคนหัวเราะครับ ชายคนหนึ่งจะสร้างโรงพยาบาลของรัฐ จากศูนย์ทุกคนบอกเป็นไปไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ผมเริ่มจากอะไรไหมครับทุกท่าน แล้วไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับเป็นโรงพยาบาลของรัฐ แต่รัฐบาลก็ไม่ได้มีงบประมาณ มหาลัยก็ไม่มีแล้วเริ่มจากศูนย์ ผมเริ่มจากการเขียนหนังสือครับ เขียนหนังสือว่าที่คนบอกผมเป็น disruptor เมืองไทยผมทำอะไร และ รายได้ผมมอบให้กับโรงพยาบาล นี่เป็นเงินล้านแรกๆนะครับในการสร้างโรงพยาบาลจากเขียนหนังสือเล่มนี้ นอกเหนือจากพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนช่วยกัน ท่านเห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นด้วยจุดเล็กๆเสมอ แต่เป็นจุดเล็กๆที่มีความมุ่งมั่นมีความอดทน และวันนี้ครับ ผมอยากให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในครอบครัววิศวกรและที่อยู่ที่นี่ได้เห็นนี่ครับ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ที่ไม่ได้ใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนเลย ปีหน้าจะเปิดให้บริการครับ ไหนบอกว่าทำไม่ได้ ไหนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ความเชื่อที่บอกว่าคนไทยทำนู่นก็ไม่ได้ทำนี่ก็ไม่ได้สู้ฝรั่งก็ไม่ได้สู้สิงคโปร์ไม่ได้ ควรจะลบหายไปจากสังคมไทยได้แล้ว ปีหน้า โรงพยาบาล ที่จะไม่เหมือนโรงพยาบาลนะครับ จะเสร็จ เดี๋ยวจะขอคำแนะนำ จากพี่เกชาจากทุกท่านด้วย จะเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัย ที่สุดโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็ใช้ Super เอ ไอ Computer สุดท้ายครับ ท่านเคยดูหนังเรื่องจอห์นคาร์เตอร์ไหม หนังฮอลลีวูดครับ บทประพันธ์ของเอ็ดการ์ไรส์โบโรหนังดีมากครับ คือคนจะไปดาวอังคาร สามารถหายไปดาวอังคารได้ ไปตกหลุมรักสาวดาวอังคารแต่เสียดายพลาดท่ากลับมาอยู่ที่โลก แล้วก็พยายามทั้งชีวิตจะกลับไปหาสาวที่ตัวเองรักที่ดาวอังคาร และสุดท้ายสำเร็จ ก่อนที่จะจากไป ได้มอบมรดกทั้งหมดให้กับหลานชายที่รักและพูดคำนี้ครับ Take up a cause, fall in love, write a book ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีเป้าหมายอย่างมีคุณค่า ตกหลุมรักอะไรสักอย่างหนึ่งใครสักคนหนึ่ง และสุดท้ายเขียนหนังสือ ผมทำทุกอย่างหมดแล้วครับ ผมได้ค้นพบชีวิตของผมว่าผมต้องการอะไร และจากนี้เป็นต้นไปทุกวันคือกำไรชีวิตของผม ผมชอบเดินทางผมชอบท้าทายและผมก็ไม่รู้เลยว่าชีวิตของผมจากนี้ไปต้องไปสร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง และตัวท่านทุกคนที่นี่แหละครับ ท่านค้นหาหรือยัง ว่า เส้นทางชีวิตของท่านท่านกำลังค้นพบอะไร ท่านตั้งใจหรือไม่ ว่าท่านกำลังหาอะไรอยู่ แต่ผมอยากจะบอกกับทุกท่านนะครับอย่ายอมแพ้ ชีวิตเกิดมาคือการค้นหาค้นหาค้นหาชีวิตเกิดมาคือการเดินทาง ความสำเร็จไม่ใช่เป้าหมายนะครับแต่ความสำเร็จคือการเดินทางการได้ทำการได้ริเริ่ม การได้สร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับตัวเราแล้วก็โลกรอบตัวเรา ผมดีใจนะครับที่ผมมีโอกาส มาแชร์กับทุกท่าน และสไลด์สุดท้ายจริงๆวันนี้สิ่งที่ผมทำ ไฟไหม้ เคนถล่ม ป้ายล้มคนตาย ประเทศไทยไม่มีองค์กรอิสระใดๆในการดูแลเลยครับ เวลา คานล้ม คนตายก็ให้หน่วยงานนั้นไปหาข้อเท็จจริง มันคงเจอแล้วครับ เพราะเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มี conflict of interest แต่ในต่างประเทศมีองค์กรอิสระที่เอาผู้เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ย ได้ทำงานเต็มเวลากัน อยากจะเชิญชวน พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับร่วมลงชื่อเสนอกฎหมายเพื่อตั้งองค์กรอิสระเพื่อความปลอดภัยสาธารณะเพื่อถอดบทเรียน คุ้มครองผู้ได้รับความเสียหายและได้ข้อมูลตรงตามหลักวิชาการในการหาผู้รับผิดชอบ แล้วการฝึก นะครับให้ความรู้แก่หน่วยกู้ภัยแก่ประชาชน ว่าเราจะรับมือกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ความประมาทหรือภัยพิบัติธรรมชาติอย่างไรอเมริกาเกาหลีญี่ปุ่นสิงคโปร์ทุกที่มีหมดแล้วครับเหลือประเทศไทย เนี่ยแหละครับ เราจะอยู่อย่างมีความหมายสร้างสังคมไทยให้ปลอดภัยกัน ขอความร่วมมือทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปยังงานที่ผมถือว่าเป็นงานที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในสังคมงานในสังคมไทยงานนี้ วันนี้ผมขอบขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็หวังว่าไม่ว่าท่านทำอะไรอยู่ขอให้ท่านค้นพบ คุณค่าจุดหมายของท่านผมมั่นใจเสมอนะครับแล้วก็อยากให้ท่านมั่นใจด้วยว่าทุกท่านไม่ว่าจะเกิดมาอย่างไรใช้ชีวิตอย่างไร ทุกท่านเปลี่ยนแปลงโลกได้ทุกคนครับกราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะกับศาสตราจารย์